สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปอะไรวันนี้
ไปไปส่งวินโดว์เดี๋ยว
ยูขี่โผน้องก็ว่าอยากอายน้องดู
เอาน้ำหอมกัน มันอัพ น้ำหอมกันมันอัพ
วันนี้จะไปส่งบ้านกอกซิตี้ครับ ทะเบียนรถครับ น้องวิลล่าสัมผัสอีกแล้วจับอีกแล้วนี่ นี่วิลล่าบา
ชิโมเมนเลขกันวะ
น้องบอกเลข
เหรอ
โอ้ย
นี่คือเสื้อผ้าที่เราที่เตรียมไป สุดเดียว เอามาแค่เดียวสุดเดียว
บอกแม่บ่พ่อถิ่มไม่พร้อมดิ ไปครับพอดีว่า จะได้เอาปลาแดกไปให้ยายซาพร้อมครับ ปลาร้าตอน และก็น้ำจิ้มเนื้อย่างนะครับเนาะเพิ่นเดี๋ยวไปส่งครับ ปลาร้าตอนงามๆเนื้อแดงๆแล้วนี่ ของมัน ปลาร้าครับห่อย่างดี อันนี้ตอนครับ อันนี้บ่เป็นแบบโหนงครับนี่คือแบบตอนหนึ่งกิโลบาทโอ้หนึ่งกิโลกรัมฉันดอกหนึ่งกิโลบาทไม่ใช่ปะอันนี้คือน้ำจิ้มครับ ใส่เนื้อย่างสุกี้แซ่บๆกินกับ เนื้อหมูเนื้อปลาอย่างเนื้อยังก็ได้ครับ
หนึ่งโลหนึ่งบาท
ตายพอดีแล้ว
ไม่ได้กำไร
ขาดทุนพร้อม
ค่าส่งกับบ่มี
รู้จบข่าวเลยใช่ไปขึ้นรถ ออกไปรีสอร์ทครับ เปิดไปจะมั้ง ปันทุน หายังบัน มันไม่น่ากินดอก นี่ต้มปลาข้อนี่ ใส่ไข่มดแดงย่างดี ทอดใส่ไข่ดิคือคัก อืม งังงังงัง อืม ต้องมาจมกลางทาง อืม เออไป สมเนื้อครับสมเนื้อ ห้ามแพ้
จาก รถตู้ล้อหลุดข้างหนึ่ง
เออ เร็ว มากิน ไป อืม ไอ้หมดอย่างอันนี้เนี่ยพน้ำครับ อืม อืม ยอด ปั่นทุนกันครับเดินทางต่อ เพื่อน คืนนี่กับเบิดคืนกินเบิดคืนนะมึง อาไปกิน อิ่มแล้วใช่ไหม ไป กลับบ้านไปบอกงานเร็วๆบอกงานบอกปูต่อ น้องท่านตื่นจะไปมันนอนไป
ทางที่นอนมันมาลงเฮียนเชียงกรุงนั่นว่าแต่บ่ได้ดอกงานหลายอันสิ้นเดือนพุ่นล่ะ
โอ้
<laughs> ที่แรกว่ากลางเดือน
ไอ
เปิด หลังปีใหม่เปิด
เพิ่นเบิ่งไงเพิ่นโอเคอยู่บ่สันจังกง
เอาไอ้
น้ำฟาวอยู่
แล้วก็มาลงแบบว่าตีราคาให้เราเราขายได้แล้วจังสิเอาเงินให้ตีนะมาลงมาขาย ตีราคามา
เอา บ่เอา
เอาบ่ไปซื้อบ่เดี๋ยวพาไปแวะซื้อ
เอาค่ากลับบ้าน
<laughs>
แต่กลับบ้านก็เอาเงินมันดิ เรามีเงิน
มาเอาเงินมาทำไมไปซื้อโทรศัพท์ว่าจะไปซื้อโทรศัพท์จะพาไปซื้อเนี่ย
อืม
เก็บไว้นี่สิก่อน
ฮะ
เก็บไว้นี่
เก็บไว้ยามเดี๋ยวมึงสิได้ซื้อ โอ้ได้เงินแต่ว่าเติมมันตัว
บ่เติม
เอา
มีสามร้อยหนึ่ง
โอ้ไปฮับมึงกับบ่ได้คิดค่าให้กูเลยบ่
มาคิด
โอ้ มาดีปูไป
สวัสดีครับ
อืม มากับล่างถ้วยล่างยังให้ปูขึ้นหอดได้ไหม
บ่เฮ็ดหยัง
อันนี้กินอย่างเดียว
มันจะมากิน
อืม
เรียกก็บ่เฮ็ด
อืม
เบิ่งในถ้วยดิ เห็นบ่
เยอะ
เออเต็มกะละมังก็บ่มีใครกินแล้ว
อืม มึงเนี่ยผู้ใหญ่ก็ปูเลยจักหน่อยเนี่ย ใครลึงเอ้ย เดี๋ยวเอาน้ำครับพกน้ำก่อน กาแฟไปกินย่ำเทือแบบขับรถบ่ไหวครับ หิวหิว เทือง่วงเพราะว่ามาคนเดียว มาส่งมัดกอก
จะง่วงแล้ว
ตั้งใจเรียนนะ บ่แห่งบ่ได้เปิดเทอมโดนๆออนไลน์ก็บ่เรียนมีแต่กินอย่างเดียวนั่น
หาเงินผ่อน
เนอะ นี่แหละเบิดชีวิตยังส่ำนี่แหละ ไป บ๊ายบายทุกคน อืมเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านอีกครับ
เออจริงครับ
อืมมาส่งเพิ่นครับเดี๋ยวก็กลับไปน้องเพิ่นตื่นไม่ได้หอมแก้มน้องซ้ำบ่ อืม ถึงบ้านกอกเป็นที่เรียบร้อย
มาอยู่รอบเพิ่นบ่ให้นำ
อืม บ่ให้ตัวมันหลับ
<laughs> รอบก่อนเพิ่นให้นำเด้